สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สิริ วันนี้พี่สิริจะพาเพื่อนมา เอ่อเรียนรู้เรื่องวิธีการ เก็บละมุดเนาะ เก็บละมุด อย่างไรเนาะวิธีการเก็บละมุด ที่จะเก็บพร้อม พร้อมบ่มพร้อมพร้อมกินเนาะพร้อมที่จะกินได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ดก ดกมากนะอันนี้เป็นละมุดกระสวยมาเลเพื่อนๆและละมุดเนี่ยอย่างลูกนี้เนาะเนี่ยมันจะติด ติดรุ่นที่ อันนี้เป็นเป็นรุ่นรุ่นแรกเนาะ เพื่อนๆเนี่ยถ้าผิวของเขา เริ่มที่จะ ที่เราเห็น มีรอยผิวที่มันหยาบๆเนาะเวลาเราลูบไปอย่างเงี้ยผิวผิวที่เป็น เป็นหยาบๆเนี่ย มันหลุดง่ายแบบเนี้ยนะแสดงว่าแก่แล้วเพื่อนๆเนี่ยแก่แล้วเนาะแต่ลูกนี้ยังไม่แก่เนี่ย ลูกนี้ต้องรอ ต้องรออีกสักประมาณหนึ่งเดือน นะเนี่ย อันนี้คือลูกนี้คือแก่แล้วนะคะ เนี่ยแก่แล้วนะเพราะว่า ผิวที่หยาบๆเนี่ยของเขามันหลุดหลุดง่ายนะเนี่ย แก่แล้ว นะก่อน คราวนี้ก็จะพาเพื่อนมา มาดูเนาะ ว่า ให้ชัดเจนว่าเราจะเก็บละมุดในช่วงเวลาไหน อันนี้ด้วยประสบการณ์ของพี่สิริเนาะ คือว่าเรา เป็นเกษตรมือใหม่ ยังต้องเรียนรู้อีกมากมายนะคะเพื่อน นี่อย่างลูกนี้ก็ยังไม่พร้อมเก็บนะเพื่อนเนี่ย ยังไม่พร้อมนะเพราะว่า คือถึงผิวที่รอยหยาบๆจะหลุดออกไปง่ายๆแบบนี้นะแต่ว่าคือ เขายัง ยังต้องรออีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะลูกนี้นะ เนี่ยอีกหนึ่งสัปดาห์เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเก็บเนาะเราจะต้องมาดูว่า มันจะมีหลายๆรุ่นเนาะกับละมุดกระสวยมาเล เนี่ยเนี่ยพร้อมเก็บแล้วนะเพื่อนเนี่ยพร้อมเก็บแล้ว ถ้าหลุดง่ายแบบนี้นะผิวหยาบๆที่หลุดง่ายๆแบบเนี้ยคือพร้อมเก็บ พร้อมเก็บได้แล้วแต่ก่อนเก็บเนี่ยพี่สิริเนี่ยก็จะใช้ เอ่อฮอร์โมนเนาะใช้ฮอร์โมน มาฉีดพ่นนะ ฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนไข่เนาะเพื่อนเนาะ ที่พี่สิริใช้เนี่ยแบบเนี้ย อันเนี้ยก็อีกสักหนึ่งสัปดาห์ก็เก็บได้แล้วนะคะ นี่ เนี่ย หรือถ้าเป็น เอ่อพ่อค้าแม่ขายที่ จะจะต้องเอาไป ไปบ่มเนาะเอาไปบ่มก็เก็บแบบนี้ได้เลยนะเพราะเวลาเราขูด เราขูดผิวที่หยาบๆออกไปแล้วเนี่ย เนื้อสีของมะละมุดเนี่ยมันจะเป็นสีขาวๆแบบนี้มันจะไม่เขียว ถ้าเราลูบผิวหยาบๆออกไปแล้วเป็นสีเขียวๆแสดงว่าเรายังเก็บไม่ได้เพื่อนๆเดี๋ยวพี่สีจะพาเพื่อนไปดูว่าเวลาเราลูบ รูปตรงเป็นผิวขรุขระออกไปแล้วมันจะเขียวๆเนาะ มันจะเป็นเขียวๆอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ได้เนาะ อันนี้เอาไปบ่มได้เนาะแบบนี้เอาไปบ่มได้ เพราะเนี่ยมันไม่เขียว อย่างลูกนี้นะเพื่อนๆเนาะเนี่ย พอเวลาเรารูป เนี่ยเรารูปรูปแบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นมีผิวหยาบๆแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราลูบ ลูบเอาผิวหยาบๆแบบนี้ออกไปมันก็จะผิวมันจะเขียวๆยังเขียวๆเห็นไหมคะอย่างนี้ยังยังเก็บไม่ได้นะเพื่อนนะอย่างนี้ยังเก็บไม่ได้ ก็ต้องรออย่างนี้ก็ต้องรอ รอเป็นเดือนนะกว่าจะเก็บได้ เนี่ยอันนี้อย่างนี้ก็ยังไม่ได้เพราะว่ายังอ่อนอยู่ นะคะ แต่ที่ได้แล้วก็ เราต้องดูผลอย่างเงี้ยลูกใหญ่มาก เนี่ย อันนี้ก็อีกหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ก็เก็บได้แล้วนะเพื่อน นี่รูปพอเวลาเราลูบลงไปแบบเนี้ย เห็นไหมคะ มันจะไม่เขียวมันจะมันจะเป็นผิวสีน้ำตาลแบบเนี้ยเนี่ยเก็บได้ เก็บไปบ่ม บ่มประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือไม่ก็สี่ห้าวันก็สุกแล้วนะคะ อย่างนี้ก็ยังไม่ได้ เนี่ย อันนี้ต้องเอาไปบ่ม ต้องเอาไปบ่มเพื่อนๆนะ นี่ ต้องไปบ่ม ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง ถึงจะ ถึงจะได้นะนี่ บางทีก็ยังมีเกษตร มือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจเหมือนพี่สิริเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ ยังไม่ได้เนาะเพราะว่ามันยังเขียวอยู่นะคะเพื่อนยังเขียวอยู่ ถ้าเป็น เป็นลักษณะแบบนี้ที่เรา ลูบผิวไปนะเพื่อนเนาะ พอลูบผิวไปเนี่ยเราเราเห็นเขา เนี่ยถ้าเขียว เขียวอย่างนี้นะเพื่อนเราต้องเอาไปบ่ม ประมาณนะใช้ประมาณเวลาสี่ห้าวัน นะคะเนี่ยสี่ห้าวันอันนี้ก็จะสุก นี่นะคะ นี่ สี่ห้าวันก็พร้อม พร้อมกินเนาะ เอาไปบ่มถ้าพ่อค้าแม่ขายที่เขาไปซื้อตามสวนเนาะ เนี่ยแบบเนี้ย นี่ อันนี้ก็ไปบ่ม สี่ห้าวัน นะคะ ในช่วงนี้ก็เก็บได้แล้วเนาะละมุดเนี่ย นี่ ถ้าผิวที่ขรุขระของเขาแบบนี้เนาะหลุดออกง่ายๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็เราก็พร้อมที่จะเก็บแล้วนะคะ พร้อมที่จะเก็บแต่ว่าเราจะต้อง ต้องนำไปบ่มเนาะเพื่อนเนี่ย ผิวเขาจะมีรอบนอกมันจะหยาบๆเห็นไหมคะเพื่อน จะหยาบๆแบบนี้นะคะ ถ้าเขาพร้อมเก็บเวลาเราลูบเนี่ยเขาจะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวละมุดได้แล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ได้นะเพื่อนๆต้องรอ อันนี้ลูกเนี้ยก็ยังไม่ได้ยังเก็บไม่ได้ เพราะว่าผิวเขาหยาบๆที่ยังไม่ค่อยยังหลุดยังหลุดยากนะคะ ต้องรออย่างนี้ก็ต้องรอรอรออีกสักหนึ่งเดือน เนี่ยจะแก่จัดนะคะ แต่ลูกนี้ก็เก็บบ่มได้แล้ว เนี่ยเก็บบ่มได้เลย นะเพื่อน ให้เพื่อนเห็นชัดๆเห็นไหมคะอันนี้ก็จะหลุดง่าย เนี่ยหลุดง่ายพร้อมบ่ม นะบ่มประมาณ สี่ห้า วันก็ขายได้เลยนะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็เคล็ดลับเนาะเคล็ดลับการดูละมุดเวลาไปหาซื้อที่สวนนะคะว่า เอ่อเอ่อสวนไหนที่พร้อมเก็บเนาะสวนไหนที่พร้อมเก็บ ถ้า เอ่อเราไปซื้อละมุดที่เวลาเราไปลูบดูเนาะเนี่ยมันเขียวๆยังเขียวแบบนี้เนาะ ยังยังเขียวขนาดนี้เราก็ ต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยก็ต้องมาบ่มเป็น อาทิตย์หรือสิบวันนะ หนึ่งอาทิตย์หรือสิบวันอย่างน้อยนะ นี่ก็สำหรับที่จะซื้อไปซื้อที่สวนเพื่อที่จะมา เอ่อ ขายให้ผู้บริโภคต่อนะเราจะได้ไม่ไปเจอละมุดอ่อนนะคะเพื่อนจะได้ไม่ไปเจอละมุดอ่อนนี่คือวิธีการเลือกเก็บละมุดนะว่าจะเก็บยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้พี่สิทธิ์ก็พาสิ่ง เอ่อเกร็ดเล็กๆนะก็มาแชร์กับเพื่อนๆชาวสวนนะนี้ด้วยประสบการณ์ส่วนตัวของพี่สิริเองเนาะแล้วก็จะเอามาแชร์กับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆเกษตรท่านใดที่ยังไม่รู้เนาะยังไม่รู้ว่าวิธีที่จะเก็บเกี่ยวละมุด ให้ เอ่อให้ได้ผลที่แก่นะแล้วก็สุก พร้อมพร้อมทานพร้อมกินเนาะทำอย่างไรดูอย่างไรนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีจ้า เนี่ยถ้าเราดู ถ้าเราดูเป็นเนาะเพื่อนเนาะถ้าเราดูเป็น ว่าละมุด พร้อมเก็บเนี่ย จะดูอย่างไรเนาะ เราก็จะได้ไม่ไม่เอ่อต้องไป เสียเวลาเนาะเสียเวลาในการที่เราจะไป เอ่อเลือกซื้อดูละมุดบางทีซื้อมาเจอละมุดที่อ่อนเราก็ ไม่ได้ มาขายต่อมาทำกำไรต่อก็ไม่ได้เนาะเสียดุลกันเสียดุลการค้าการเงินไปอีกนะคะ นะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า